พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง สาวกราคาสูง สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับรายการพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้เราจะมาศึกษากันต่อจากตอนที่แล้วนะครับตอนที่แล้วเป็นเรื่องราวตอนที่โยชูวาได้เรียกบรรดาผู้นำข้าราชการผู้ที่เป็นหัวหน้าแต่ละเผ่าของชนอิสราเอลมาพบกันและท่านก็กำชับและได้กระทำตัวอย่างให้พวกเขาดูนะครับว่าตัวท่านและครอบครัวจะยึดมั่นติดตามปรนนิบัติพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านแล้วคนอิสราเอลทั้งหลายถ้าจะเลือกปรนนิบัติเหมือนท่านก็ให้เลือกซะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนี่เป็นตอนที่แล้วท่านได้บอกไปแบบนั้นนะครับคุณผู้ฟังครับ วันนี้เราจะมาศึกษากันต่อในตอนที่หลังจากที่ท่านโยชูวาได้กระทำตัวอย่างและก็กำชับพวกเขาแล้วเราจะมาดูท่าทีของคนอิสราเอลว่าเขาดำเนินการอย่างไรเขาตอบสนองต่อท่าทีของท่านโยชูวาเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะมาศึกษาพระธรรมของพระเจ้าด้วยกันในเรื่องนี้นะครับผมอยากจะย้อนนำคำกำชับของท่านโมเสสนะครับที่ท่านได้กำชับคนอิสราเอลเอาไว้ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่4นะครับผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังเพื่อเป็นการเตรียมจิตใจของเราย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ก่อนที่โยชูวาจะเข้ามารับตำแหน่งรับบทบาทเป็นผู้นำนะครับแต่เป็นท่านโมเสสได้กำชับพวกเขาเอาไว้ครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังจากพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่4ตั้งแต่ข้อที่5ไปนะครับมีใจความว่า ดูเถิดข้าพเจ้าได้สั่งสอนกฎเกณฑ์และกฎหมายแก่ท่านดังที่พระเยโฮวาห์พระเจ้าของข้าพเจ้าได้ทรงบัญชาข้าพเจ้าไว้เพื่อท่านทั้งหลายจะกระทำตามในแผ่นดินซึ่งท่านทั้งหลายกำลังเข้าไปยึดครองนั้น จงรักษากฎเหล่านั้นและกระทำตามเพราะกระทำเช่นนั้นจะแสดงสติปัญญาและความเข้าใจของท่านทั้งหลายต่อหน้าชนชาติทั้งหลาย เมื่อคนเหล่านั้นได้ยินถึงกฎเกณฑ์เหล่านี้แล้วเขาจะกล่าวว่าแท้จริงประชาชาติใหญ่นี้เป็นชนชาติที่มีปัญญาและมีความเข้าใจ เพราะมีประชาชาติใหญ่ชาติใดเล่า ซึ่งมีพระเจ้าอยู่ใกล้ตนอย่างกับพระเยโฮวาห์พระเจ้าของพวกเราทรงอยู่ใกล้เรา ในเมื่อเราร้องทูลต่อพระองค์ และมีประชาชาติใหญ่ชาติใดเล่า ซึ่งมีกฎเกณฑ์และกฎหมายอันชอบธรรมอย่างกับธรรมบัญญัตินี้ซึ่งข้าพเจ้าได้ตั้งไว้ต่อหน้าท่านทั้งหลายในวันนี้ แต่จงระวังตัวและรักษาจิตวิญญาณของตัวให้ดี เกรงว่าพวกท่านจะลืมสิ่งซึ่งในตาได้เห็นนั้นแล้วเกรงว่าสิ่งเหล่านั้นจะประลาดเสียจากใจของท่านตลอดวันคืนแห่งชีวิตของพวกท่าน จงกระทำให้ลูกของพวกท่านและหลานของพวกท่านทราบเรื่องเหล่านี้ว่าในวันนั้นที่พวกท่านได้ยืนอยู่ต่อพระเยโฮวาห์พระเจ้าของพวกท่านที่โฮเรบ พระเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่า จงรวมประชากรให้เข้ามาหน้าเรา เพื่อเราจะให้เขาได้ยินคำของเราซึ่งเขาทั้งหลายจะได้ฝึกตนที่จะยำเกรงเราตลอดวันคืนที่เขามีชีวิตอยู่ในโลกและเพื่อว่าเขาจะได้สอนลูกหลานของเขาด้วย คุณผู้ฟังครับนั้นเป็นบางส่วนที่ย้อนไปถึงเรื่องพระบัญญัติของพระเจ้าพระบัญชาที่พระเจ้าบัญชาผ่านทางโมเสสมาถึงประชากรอิสราเอลที่ภูเขาโฮเรบในตอนนั้นและในพระธรรมของพระเจ้าวันนี้ที่เราจะศึกษากันต่อเนื่องเนี่ยเป็นตอนที่โยชูวานำประชากรอิสราเอลเข้าสู่แผ่นดินแห่งพันธสัญญาเรียบร้อยแล้วและท่านก็ได้กำชับคนอิสราเอลเหมือนที่โมเสสได้เคยกำชับในตอนนั้นครับเราจะมาอ่านร่วมกันจากพระธรรมโยชูวาบทที่ 24 ตั้งแต่ข้อที่ 16 ถึงข้อ 33 นะครับพระธรรมโยชูวาบทที่ 24 ข้อที่ 16 ถึงข้อ 33 มีเนื้อความดังนี้ครับ ฝ่ายประชาชนทั้งหลายจึงตอบว่า ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายจะละทิ้งพระเจ้าไปปรนนิบัติพระอื่นนั้นขอให้ห่างไกลจากข้าพเจ้าทั้งหลายเถิด เพราะพระเยโฮวาห์พระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์นั้นทรงนำข้าพเจ้าทั้งหลายและปู่ย่าตายายของข้าพเจ้าขึ้นมาจากแผ่นดินอียิปต์และพ้นจากเรือนทาสนั้นและเป็นผู้ทรงกระทำหมายสำคัญยิ่งใหญ่ในสายตาของข้าพเจ้าทั้งหลาย และทรงคุ้มครองพวกข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ตลอดทางที่ข้าพเจ้าได้เดินไป และท่ามกลางชนชาติทั้งหลายซึ่งข้าพเจ้าผ่านไป และพระเจ้าทรงขับไล่ชนชาติทั้งหลายออกไปให้พ้นหน้าข้าพเจ้า คือคนอาโมไรผู้ซึ่งอยู่ในแผ่นดินนั้น เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายจะปรนนิบัติพระเยโฮวาห์ด้วย เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย แต่โยชูวากล่าวแก่ประชาชนว่า ท่านทั้งหลายจะปรนนิบัติพระเจ้าไม่ได้ ด้วยว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าบริสุทธิ์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าหวงแหนพระองค์จะไม่ทรงอภัยความทรยศหรือบาปของท่าน ถ้าท่านทั้งหลายละทิ้งพระเจ้าไปปรนนิบัติพระอื่นแล้วพระองค์จะทรงหันกลับและกระทำอันตรายแก่ท่านและผลาญท่านเสีย หลังจากที่พระองค์ทรงกระทำดีต่อท่านแล้ว และประชาชนกล่าวแก่โยชูวาว่า หามิได้ แต่ข้าพเจ้าทั้งหลายจะปรนนิบัติพระเจ้า แล้วโยชูวากล่าวแก่ประชาชนว่า ท่านทั้งหลายเป็นพยานปรักปรำตนเองว่าท่านได้เลือกพระเจ้าเพื่อปรนนิบัติพระองค์นะ และเขากล่าวว่าข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นพยาน ท่านจึงกล่าวว่า เพราะฉะนั้นจงทิ้งพระอื่นซึ่งอยู่ในหมู่พวกท่านนั้นเสียและโน้มจิตใจของท่านเข้าหาพระเยโฮวาห์พระเจ้าของอิสราเอล และประชาชนกล่าวแก่โยชูวาว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายจะปรนนิบัติพระเยโฮวาห์พระเจ้าของข้าพเจ้า และเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระองค์ ดังนั้นโยชูวาก็ได้กระทำพันธสัญญากับประชาชนและวางกฎเกณฑ์และกฎหมายให้แก่เขาในวันนั้นที่เมืองเชเคม และโยชูวาก็จารึกถ้อยคำเหล่านี้ไว้ในหนังสือธรรมบัญญัติของพระเจ้า และท่านเอาก้อนหินใหญ่ตั้งไว้ที่ใต้ต้นก่อที่ในสถานนมัสการแห่งพระเจ้า และโยชูวากล่าวแก่ประชาชนทั้งปวงว่า ดูเถิดศิลาก้อนนี้จะเป็นพยานปรักปรำเราเพราะศิลานี้ได้ยินพระวจนะทั้งสิ้นแห่งพระเจ้าซึ่งตรัสแก่เราจึงจะเป็นพยานปรักปรำเรา เกลือกว่าท่านจะปฏิเสธพระเจ้าของท่าน แล้วโยชูวาก็ปล่อยให้ประชาชนกลับไปยังที่มรดกของตนทุกคน ภายหลังโยชูวาบุตรนูนผู้รับใช้ของพระเจ้าก็สิ้นชีวิตมีอายุ110 ปี และเขาก็ฝังท่านไว้ในที่ดินมรดกของท่านที่เมืองทิมนาทเสราซึ่งอยู่ในแดนเทือกเขาแห่งเอฟราอิมทิศเหนือของยอดเขากาอัด คนอิสราเอลได้ปรนนิบัติพระเจ้าตลอดสมัยของโยชูวาและตลอดสมัยของพวกผู้ใหญ่ผู้มีอายุยืนนานกว่าโยชูวาและได้ทราบถึงพระราชกิจซึ่งพระเจ้าทรงกระทำเพื่ออิสราเอล กระดูกของโยเซฟซึ่งชนอิสราเอลนำมาจากอียิปต์นั้นเขาฝังไว้ที่เมืองเชเคมในส่วนที่ดินซึ่งยาโคบซื้อไว้จากบุตรหลานของฮาโมบิดาของเชเคม เป็นเงิน100แผ่น ที่นี้ ตกเป็นมรดกของพงศ์พันธุ์โยเซฟ และเอเลอาซาบุตรของอาโรนก็สิ้นชีวิต และเขาฝังศพท่านไว้ที่กิบอาเมืองของฟีเนหัสบุตรของท่านซึ่งได้มอบไว้ให้เขาในแดนเทือกเขาเอฟราอิม คุณผู้ฟังครับเมื่อโยชูวาได้กำชับพวกเขาแล้วพวกเขาก็กระตือรือร้นตอบรับคำของโยชูวาทันทีว่าพวกเขาจะปรนนิบัติพระเจ้าด้วยนะครับแต่โยชูวาได้ย้ำกับเขาถึง 2-3 ครั้งเพื่อที่จะให้เขามั่นใจอย่าด่วนรีบตัดสินใจ เพราะว่าเหตุการณ์เหล่านี้เคยเกิดขึ้นกับบรรพบุรุษของพวกเขาที่เขายืนยันที่จะติดตามพระเยโฮวาห์พระเจ้าของพวกเขาแต่ไม่นานพวกเขาก็หันกลับไปบูชารูปวัวทองคำที่พวกเขาสร้างขึ้นซึ่งนำภัยพิบัติมาถึงพวกเขาในตอนนั้นนะครับ คุณผู้ฟังครับเป็นความจริงและเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วที่ชาวอิสราเอลทั้งหลายจะต้องได้รับการเตือนว่าพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้หวงแหนผู้จะไม่ทรงอดทนต่อการที่พวกเขาจะไปปรนนิบัติพระเจ้าอื่นแทนพระองค์นะครับ คนอิสราเอลยืนยันถึง3ครั้งถึงความตั้งใจที่จะปรนนิบัติพระเจ้า หลังจากนั้นโยชูวาจึงได้ตั้งก้อนศิลาไว้เป็นพยาน เพื่อจะเป็นการยืนยันในสิ่งที่คนอิสราเอลได้ปฏิญาณว่าจะปรนนิบัติพระเจ้าและพวกเขาจะต้องกำจัดรูปเคารพต่างๆทิ้งออกไปจากท่ามกลางพวกเขาและน้อมจิตใจยอมจำนนต่อพระเจ้าสุดชีวิตของเขานะครับ คุณผู้ฟังครับภาพพิธีการที่คนอิสราเอลปฏิญาณที่จะปรนนิบัติพระเยโฮวานั้นถือได้ว่าเป็นตอนจบที่งดงามเหมาะสมอย่างยิ่งของพระธรรมโยชูวา แต่มีสิ่งที่สำคัญมากยิ่งกว่านั้นที่บันทึกเอาไว้ในตอนท้ายด้วยนะครับนั่นก็คือบรรดาผู้นำของคนอิสราเอลได้สิ้นชีวิตและพวกเขาก็ได้ฝังคนเหล่านั้นไว้ในแผ่นดินแห่งพันธสัญญานั้นนะครับ เราจะเห็นว่าพระสัญญาของพระเจ้าที่ได้กระทำกับอับราฮัมเมื่อศตวรรษที่แล้วได้เป็นจริงขึ้นแล้วในเวลานี้และเรื่องราวต่างๆก็ดูเหมือนว่าจะจบลงด้วยความงดงามแต่ว่าในพระธรรมของพระเจ้าได้ทิ้งท้ายให้เป็นข้อคิดเอาไว้เป็นนัยยะสำคัญด้วยนะครับว่าคนอิสราเอลที่มีชีวิตในสมัยโยชูวานั้นพวกเขาปรนนิบัติพระเจ้าตลอดสมัยของพวกเขากำลังเล็งถึงว่าแล้วคนรุ่นหลังที่ตามมารวมถึงพวกเราทั้งหลายรวมถึงลูกหลานของเราทั้งหลายว่าพวกเขาจะยึดมั่นในพระเจ้าเหมือนบรรพบุรุษแห่งความเชื่อนั้นต่อไปหรือเปล่านี่เป็นสิ่งที่น่าคิดเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ฟังครับจึงอยากจะฝากไว้ให้เป็นบทเรียนสำหรับพวกเราทั้งหลายซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งเป็นพ่อแม่ผู้นำที่จะต้องถ่ายทอดพระหัตถกิจพระพรของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงกระทำในอดีตในชีวิตของพวกเราให้กับลูกหลานคนรุ่นหลังได้รับรู้รับทราบเพื่อเขาจะได้ปรนนิบัติพระเจ้าต่อไปในรุ่นของเขานะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวจะขอนำรายการนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกๆท่าน สวัสดีครับ
พระเยซูทรง เป็นสมบัติในชีวิตข้าเป็นคลังแห่งพระกรุณานาเชิดชู เหมือนมาเรียที่ นั่งใกล้พระบาทพระเยซู โปรดที่รู้ว่าเป็นที่พักอันดีงาม น้ำมันไพเราะคือน้ำพระเยซูพระบุตร ข้ารักสุดใจ สุดจิตและขอชูนเธอ ข้าสิ้นสงสัยแต่ข้ายกย่องและชูเชิดพระผู้ประเสริฐประทานสว่างแก่ข้า ข้าสอนในรอยแผลอันเจ็บปวดของพระองค์ที่ทรงทนทุกข์เพื่อความผิดบาปของข้า เมื่อถูกทดลองพระธรรมช่วยส่องนำมันข้า โดยฤทธิเดชา พระองค์ข้าจึงชนะ ขอให้ข้าร้อนไปด้วยไฟแห่งพระวิญญาณ ขอทรงประทานเพิ่มเติมความรักภายใน เพื่อความรักนี้ จะนำผู้อื่นเข้ามาไกล ให้พบกับสันติสุขในพระคริสต์เจ้า ในชีวิตนี้ข้าไม่มีความหวังอันใด ข้าจะถวายเกียรติยศแด่พระเจ้า ขอให้ข้าเป็น สว่างส่องโลกที่โศกเศร้า เหมือนกลุ่มแสงดาวที่ส่องระยับนภา พระเยซูประทานความอิ่มใจบริบูรณ์ข้าร้องเชิดทูลสรรเสริญฮาเลลูยา พระองค์เป็นชีวิตนิรันดร์บ้านเมืองฟ้า ที่นั้นข้าจะ ได้อยู่เป็นนิจนิรันดร์ ในชีวิตนี้ ข้าไม่มีความหวังอันใด ข้าจะถวายเกียรติยศแด่พระเจ้า ขอให้ข้าเป็น สว่างส่องโลกที่โศกเศร้า เหมือนกลุ่มแสงดาวที่ส่องระยับนภา พระเยซูประทานความอิ่มใจบริบูรณ์เขาร้องเทิดทูนสรรเสริญฮาเลลูยา พระองค์เป็นชีวิตนิรันดร์บ้านเมืองฟ้า ที่นั้นข้าจะ ได้อยู่เป็นนิจนิรันดร์